อาจารย์ดับขัน ภายหลังแปลมหาปรัชญาปรมิตาสูตรเสร็จ อาจารย์รู้สึกว่าสุขภาพร่างกายไม่เหมือนก่อน ท่านทราบตัวดีว่าเวลาที่เหลือของท่านมีไม่มากแล้ว จึงสั่งเสียลูกศิษย์เป็นการล่วงหน้าว่า อาตมามาที่วัดยี่หัวก็เพื่อแปลปรัชญาปรมิตาสูตร บัดนี้พระสูตรแปลเสร็จแล้ว ชีวิตของอาตมาก็ใกล้สิ้นสุดแล้ว หลังอาตมาตายพวกเจ้าต้องจัดการอย่างเรียบง่ายที่สุด ใช้เสื่อห่อตัวอาตมานำไปฝังอย่างริมน้ำป่าเปลี่ยวก็ได้แล้ว อย่าให้อยู่ใกล้วังเกินไป เพราะร่างกายของอาตมาไม่สะอาดพอ ควรเก็บไว้ห่างหน่อยจะดีกว่า ลูกศิษย์ได้ฟังคำของอาจารย์ ต่างก็น้ำตาไหลพราก กล่าวว่า อาจารย์ยังแข็งแรงดี สีหน้าก็ดีเหมือนก่อนนี้ เหตุใดจึงกล่าวเป็นลางอย่างนี้ อาจารย์กล่าวว่า อาตมารู้ตัวดี พวกเจ้าไม่ต้องพูดปลอบ วันที่หนึ่งเดือนอ้าย ในรัชสมัยหลิงเต๋อ ปีที่หนึ่ง มหาเถระที่แปลคัมภีร์ รวมทั้งพระเถระในวัดยี่หัว ได้ขอให้อาจารย์เป็นประธานแปล มหารัตนกูตสูตร เพื่อไม่ให้ขัดศรัทธาของทุกคน อาจารย์รับคำขอร้อง จับภูกันขึ้นแปลเป็นสัญลักษณ์การเริ่มต้น ท่านแปลได้ไม่กี่บรรทัด ก็รู้สึกว่าใจถึง แต่แรงไม่ถึง ได้แต่เก็บต้นฉบับภาษาสันสกฤต วางภูกันลง บอกต่อทุกคนว่า จำนวนปริเฉทของพระสูตรฉบับนี้ ใกล้เคียงกับมหาปรัชญาปารมิตาสูตร อาตมาประมาณกำลังของตนดูแล้ว คิดว่าคงไม่สามารถแปลพระสูตรฉบับนี้ให้สำเร็จลุล่วงได้ อาตมารู้ตัวดีว่า เหลือเวลาไม่มากแล้ว ฉะนั้นตอนนี้อาตมาปรารถนาไปยังหุบเขาหลานจือเพื่อนมัสการพระพุทธรูป ว่าแล้วก็นำพาศิษย์ออกจากวัดไป บรรดาลูกศิษย์ได้แต่มองหน้ากัน น้ำตาร่วงพรู หลังนมัสการเสร็จกลับถึงวัด อาจารย์ก็ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรม ไม่แปลคัมภีร์อีก วันที่แปด ลูกศิษย์นามเซี่ยนเจีย เป็นคนสัญชาติเกาชัง ได้นิมิตฝันเห็นเจดีย์สูงใหญ่องค์หนึ่ง พังคลืนลงมา หลังตกใจตื่นจากฝัน ไม่ทราบว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย จึงไปให้อาจารย์ช่วยทำนายฝันให้ อาจารย์กล่าวว่า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้า แต่เป็นลางบอกเหตุการณ์มรณภาพของอาตมาเอง วันถัดมาอาจารย์เดินไม่ทันระวังสะดุดล้มลงแม้จะบาดเจ็บแค่ผิวนอกแต่อาการกลับทรุดหนักสลบสลายไม่ได้สติจนถึงวันที่สิบหกจึงฟื้นเหมือนตื่นจากฝันอาจารย์บอกว่าเบื้องหน้าอาจารย์มีดอกบัวขาวดอกใหญ่เท่าจานบริสุทธิ์น่ารักวันที่สิบเจ็ดอาจารย์ฝันเห็นเทวดา นับร้อยนับพันรูปร่างสูงใหญ่ นุ่งห่มด้วยชุดแพรพันงามวิจิตรพวกเขานำผ้าแพรประดับอัญมณีสร้อยสังวาลไข่มุกมาประดับประดาห้องคนป่วยที่อาจารย์นอนพักรักษาตัวอยู่รวมทั้งห้องแปลคัมภีร์ หลังจากนั้นได้ปักธวัชฉัตรธงสีเบญจรงค์ตามป่าเขายังมีมโหรีบรรเลงเพลงไพเราะสนอหูนอกประตูยังมีรถประดับแก้วมณีจำนวนมากภายในรถบรรทุกเต็มไปด้วยผลไม้และอาหารเลิศรสนานาชนิดล้วนเป็นของที่ไม่เคยพบเห็นในโลกมนุษย์พวกเขายกอาหารและผลไม้เหล่านั้นมาถวายอาจารย์อาจารย์ปฏิเสธว่าอาหารเหล่านี้ต้องเป็นคนที่บรรลุโสดาบันถึงพร้อมด้วยอภิญญาแล้วจึงมีคุณสมบัติฉันได้อาตมายังไม่ถึงขั้นนั้นไหนเลยกล้ารับของมีค่าสูงเหล่านี้ได้ อาจารย์แม้จะปฏิเสธแต่ก็ฉันไม่หยุดต่อมาถูกเสียงไอของผู้ติดตามทำให้ตกใจตื่นจึงรู้ว่าเป็นความฝันอาจารย์ได้นำสิ่งที่ฝันเห็นบอกต่ออาจารย์หุยเต๋อพร้อมกล่าวว่ากุศลผลบุญที่อาตมาสั่งสมมาในชาตินี้มองจากภาพที่เห็นแล้วแสดงว่ากุศลผลบุญนั้นมีอยู่จริง คำว่ากฎแห่งกรรมในพุทธศาสนานั้นมีจริงไม่เท็จแม้แต่น้อยจากนั้นอาจารย์ได้เรียกศิษย์ใกล้ตัวเข้ามาสั่งว่าเจียซั่งเจ้าจงคัดรายชื่อพระสูตรที่อาจารย์แปลทั้งหมดมาดูซิว่ามีจำนวนเท่าไหร่ อาจารย์เจียซั่งได้คำนวณดูแล้ว ปรากฏว่าที่แปลเสร็จแล้วทั้งหมดมีเจ็ดสิบห้าเรื่องรวม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ปริเฉท วันที่ยี่สิบสอง อาจารย์กล่าวกับศิษย์ว่า อนิจจังของอาตมามาถึงแล้ว รีบรวมคนที่มีวาสนาปัจจัยมาที่นี่ จากนั้นอาจารย์ได้นำไตรจีวรและของใช้อื่นๆ ที่ติดตัวเตรียมบริจาคให้หมดและอธิษฐานว่าขอไปเกิดยังแดนดุสิตวันที่ยี่สิบสามได้จะทำอาหารเจแจกทาน และนำสิ่งของใช้ยามมีชีวิตอยู่บริจาคทานจนหมดเมื่อทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วอาจารย์ได้กล่าวคำอำลาทุกคนว่าสังขารอันเปรียบเหมือนยาพิษนี้น่าเบื่อนักเรื่องที่ควรทำก็ทำหมดแล้ว ในเมื่ออยู่ในโลกนี้นานไม่ได้ก็เพียงหวังว่าจะนำกุศลผลบุญที่สั่งสมไว้เพื่อแผ่แก่สรรพสัตว์ขอให้สัตว์ทั้งหลายได้ร่วมกันไปเกิดยังแดนดุสิตแห่งพระอริยเมตไตรเพื่อเฝ้าปรนนิบัติท่านเมื่อท่านลงมาจุติเป็นพุทธะเมื่อไร ก็ขอติดตามท่านมาเกิดด้วยเพื่อบำเพ็ญภารกิจของพุทธะต่อจะได้สำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่สุดกล่าวจบก็นั่งสมาธิต่อ คืนนั้นเจ้าอาวาสหุยเต๋อฝันเห็นพระพุทธกายทองนับพันองค์เสด็จลงจากท้องฟ้า เหนือบูรพาทิศเข้าสู่ห้องแปลพระคัมภีร์กลิ่นบุปผาชาติหอมขจรกระจาย กลางดึกคืนวันที่สี่เดือนยี่ อาจารย์มิ่งจั่งพระผู้เฝ้าไข้เห็นคนสองคนรูปร่างสูงใหญ่มือถือดอกบัวขาวใหญ่เท่าล้อรถกลีบดอกสามชั้นใบยาวฟุตเศษยืนอยู่ที่หน้าเตียงของอาจารย์กล่าวอย่างนอบน้อมว่า กิเลสและอกุศลกรรมทั้งหลายทั้งปวงของอาจารย์ ถูกกำจัดหมดสิ้นแล้วพร้อมกับการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆครั้งนี้อาจารย์ควรจะดีใจอาจารย์มองไปรอบๆแล้วนอนตะแคงไม่พูดไม่จาไม่เคลื่อนไหวอีกวันที่ห้าใกล้รุ่ง มหายานประภาเป็นต้นถามอาจารย์ว่าอาจารย์ได้ไปเกิดยังตำหนักพระศรีอริยเมตไตรหรืออาจารย์ตอบว่าได้กล่าวจบก็หายใจรวยรินไม่นานก็ดับขันตอนเฮือกสุดท้ายของอาจารย์ผู้ปรนนิบัติยังไม่ทันสังเกตเห็น ต่อเมื่อนึกขึ้นได้ว่าควรเปลี่ยนชุดห่มกายของอาจารย์ จึงพบว่าอาจารย์ได้สิ้นใจแล้ว มือเท้าเย็นแต่บริเวณศีรษะยังอุ่นสีหน้าแดงระเรื่อแช่มชื่นเหมือนคนนอนหลับสบาย ในท่านอนตะแคง งดเสด็จออกขุนนาง เมื่อข่าวการมรณภาพของอาจารย์ไปถึงนครหลวงพระเจ้าถังเกาจงรับทราบข่าวนี้ด้วยความเศร้าสลดพระหฤทัยเป็นอันมากรับสั่งว่าเราสูญเสียแก้วมณีประจำชาติแล้วทรงมีราชโองการงดเสด็จออกขุนนางเป็นเวลาสามวันส่วนค่าใช้จ่ายในการประกอบพิธีปลงศพให้เบิกจากท้องพระคลังงานแปลพระสูตรหยุดลงชั่วคราวเนื่องจากการมรณภาพของอาจารย์ที่แปลเสร็จแล้วส่งให้ทางการคัดลอกตามระเบียบที่เคยปฏิบัติกันมาที่ยังแปลครึ่งๆกลางๆก็มอบให้วัดมหามาตาคุณารามเก็บรักษาไว้ ลูกศิษย์ของอาจารย์ รวมทั้งพระเถระผู้ร่วมแปลพระสูตรที่ไม่สังกัดวัดยี่หัว ก็ให้กลับวัดต้นสังกัดวันที่สิบสี่เดือนสี่ซึ่งเป็นวันเคลื่อนศพไปฝังยังสุสานผู้คนทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ที่ตามส่งศพมีมากมายนับล้านคน แม้ว่าขบวนจะใหญ่โตมโหฬารเฉพาะฉัตรธงก็มีมากกว่าห้าร้อยชนิดแต่ศพของอาจารย์ยังคงห่อหุ้มด้วยเสื่อไม้ไผ่ตามที่อาจารย์สั่งไว้ร้านแพรไหมต่างๆในนครหลวง ได้ใช้ผ้าแพร สามพัน พับประดับเป็นรถนิพพานหนึ่งคันวิจิตรหรูหรามากแต่เหล่าลูกศิษย์ไม่กล้าฝืนเจตนารมณ์ของอาจารย์เอาเฉพาะไตรจีวร และทองคำที่ทางการถวาย ไปตั้งบนรถนิพพาน แล้วเคลื่อนขบวนไปยังไปลู่หยวนสองข้างทางที่ขบวนผ่านมีผู้ชมเนืองแน่นคืนก่อนทำพิธีฝัง มีผู้ค้างแรมเฝ้าศพทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์รวม สามหมื่น คนวันที่สิบห้านำศพลงหลุมฝังกลบดินฟ้าอากาศมืดครึ้มเสียงวิหกนกกาสัตว์ป่ากู่ขานละห้อยโหยหวนเหมือนจะร่ำไห้ตระหนักว่าดวงทินรัตน์ได้ล่วงลับแล้วจากนภาดล ไปลู่หยวนที่ฝังศพของอาจารย์อยู่ชานเมือง ทุกครั้งที่พระเจ้าถังเกาจง เสด็จบนหอคอยทอดพระเนตรที่ฝังศพของอาจารย์ จะโศกาอาดูลสุดหักห้าม เพื่อหลีกเลี่ยงสภาพดังกล่าวจึงมีราชโองการให้ย้ายที่ฝังไปยังนครซีอานทั้งสร้างเจดีย์และอารามเป็นสถานที่บรรจุกระดูกน่าเสียดายที่เจดีย์แห่งนี้ถูกทำลายในคราวเกิดจราจลของขบวนการหวงเฉาจนถึงสมัยราชวงศ์ซ่งจึงถูกพระภิกษุเขอเจิงแห่งภูเขาจงหนานค้นพบโดยบังเอิญที่วัดจื้อเคอ รัชสมัยเทียนเสิงปีที่ห้า ในพระเจ้าถังเยื่นจง กระดูกศีรษะของอาจารย์ จึงถูกย้ายไปฝังที่เจดีย์ตงกังวัดเทียนซีในนครหนานจิงรัชสมัยหงอู่ปีที่สิบเก้า ในพระเจ้าหมิงไถจูแห่งราชวงศ์หมิง ก็ถูกเคลื่อนย้ายไปฝังที่สามเจดีย์แห่งนครหนานจิงแล้วก็ไม่ปรากฏในการบันทึกใดๆอีก พบกระดูกศีรษะ จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแป ปดสิบห้า ญี่ปุ่นยกทัพรุกรานประเทศจีนและยึดนครหนานจิงได้ขณะทำการขุดดินบริเวณตำบลหวีหัวไถนอกประตูเมืองจงหัวเพื่อสร้างฐานปืนต่อสู้อากาศยานนั้นได้พบกล่องศิลาขนาดใหญ่อักษรที่จารึกเลอะเลือนอ่านไม่ชัดแต่ผ่านการตรวจสอบแล้วยืนยันว่าเป็นกระดูกศีรษะของท่านอาจารย์ในกล่องศิลานี้มีกระดูกบรรจุอยู่สิบเจ็ดชิ้นต่อมาได้นำกระดูกศีรษะนี้แบ่งออกเป็นสามส่วนส่วนที่หนึ่งนำไปสร้างเจดีย์บรรจุที่สวนสาธารณะอู่โจในทะเลสาบเซียนอูนครหนานจิงส่วนที่สองนำไปสร้างเจดีย์บรรจุที่นครปากกิ่งส่วนที่สามคนญี่ปุ่นนำกลับประเทศสร้างเจดีย์บรรจุในวัดฉือเอินซึ่งอยู่ห่างกรุงโตเกียว ยี่สิบห้า กิโลเมตรฤดูใบไม้ร่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สมาคมมิตรภาพพุทธศาสนาได้เปิดประชุมที่กรุงโตเกียว พุทธสมาคมไต้หวันได้ส่งพระธรรมาจารย์จิงเจียพระธรรมาจารย์อิ่งซุ่นรวมทั้งคฤหัสถ์เจ้าเหิงที่หลี่จื้อควรหลี่เทียนซุนเป็นต้นเป็นผู้แทนเข้าร่วมประชุมได้ทราบที่อยู่ของกระดูกศีรษะของอาจารย์จึงได้เจรจากับเจ้าอาวาสวัดฉือเอินขอคืนกระดูกศีรษะบางส่วนของอาจารย์เพื่อนำกลับไปสักการะที่ไต้หวันได้บรรลุข้อตกลงและมีพิธีส่งมอบอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พุทธสมาคมญี่ปุ่นได้ส่งคณะผู้แทนห้าคนนำกระดูกศีรษะของอาจารย์โดยสารเครื่องบินไปส่งที่ไต้หวันทางการไต้หวันสร้างเจดีย์สำหรับบรรจุที่ทะเลสาบยื้อเวฐานเจดีย์แบบจีนมีสามชั้นชั้นบนสุดประดิษฐานกระดูกศีรษะของอาจารย์ชั้นกลางเป็นหอไตรชั้นล่างแขวนภาพสีน้ำมันขนาดใหญ่ของอาจารย์ทะเลสาบยื้อเวฐานทะเลสาบสุริยันจันทราเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของไต้หวันมีทิวทัศน์สวยงามนักท่องเที่ยวทั้งชาวจีนและชาวต่างประเทศพากันมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันมากจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ได้สร้างเจดีย์สูงเจ็ดชั้นบนยอดเขาชิงหลงแล้วนำกระดูกศีรษะของอาจารย์เสี่ยนจังไปประดิษฐานเป็นการถาวร